สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ มาอัปเดตข่าวสารของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบวันกันครับ ทีมชาติอังกฤษเมื่อวานที่ผ่านมาทำผลงานได้ดีเลยเอาชนะแอลเบเนียไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ ฟิลโฟเดนกับราฮิมสเตอร์ลิงก็ทำไปคนละหนึ่งแอสซิสต์ครับ จอห์นสโตนกับคายวอลเกอร์สองกองหลังจากเรือใบสีฟ้าเราลงเล่น เก้าสิบ นาทีเลย ส่วนแจ็คกิลลิตครับเป็นตัวสำรองครับในเกมนี้ มาอัปเดตข่าวสารของกุนนิดนึงครับ คือกุนเนี่ยได้ออกมาชี้แจงผ่านทวิตเตอร์ของเขาครับ โดยยืนยันว่าตัวเขาเองยังไม่ตัดสินใจอนาคต จนกว่าจะผ่าน สาม เดือนตามเวลาที่บาร์เซโลนากำหนดไว้ครับ จากข่าวลือตนบอกพวกเขาว่าจะติดตามคำแนะนำของแพทย์สโมสรทำการทดสอบรักษาดูความคืบหน้าในระยะเวลา เก้าสิบ วันครับ ก็ยังไม่ได้ประกาศแขวนสตั๊ดแต่อย่างใดครับ รอดูอาการ หลังจาก เก้าสิบ วันไปแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ ส่วนข่าวการย้ายทีมของราฮีมสเตอร์ลิง เดลี่เมลออกมาให้ข่าวครับ ว่าบาร์เซโลนาน่าจะล้มเหลวในการคว้าตัวราฮีมสเตอร์ลิงฮะ โดยบาร์เซโลนาเนี่ยยังไม่ได้เริ่มพูดคุยกับแมนซิตี้แต่อย่างใดในเรื่องนี้และสถานการณ์ทางการเงินของสโมสรพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรทำให้พวกเขาเนี่ยยังไม่มีการยื่นข้อเสนออะไรเข้าไป ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ค่าเหนื่อยของราฮีมนั่นแหละครับ เจ้าตัวรับค่าเหนื่อยถึง สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เดลี่เมลบอกว่าถ้ามีการดีลคือการยืมก่อนครับ แล้วก็จะให้ซิตี้เนี่ยช่วยจ่ายค่าเหนื่อยให้ด้วยส่วนหนึ่ง ซึ่งแน่นอนครับเรือใบเราไม่รับข้อเสนอนี้แน่ๆ ถ้าต้องยืมและต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้ด้วย สู้เก็บเอาไว้ดีกว่า รอขายให้ทีมที่พร้อมดีกว่าครับ ส่วนอีกข่าวครับ เป็นบทสัมภาษณ์ของเฟรานตอเรส แข้งเรือใบเราที่ยังเจ็บอยู่ แกออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่าโรนัลโดเนี่ยเป็นแบบอย่างครับ ให้กับเขาโดยเฉพาะเรื่องการดูแลตัวเอง ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติวงการฟุตบอลเลย เขาเป็นแบบอย่างของผม เขาเปลี่ยนแปลงโลกฟุตบอล ในแง่ของการรับสารอาหาร การดูแลตัวเอง และการลงทุนเพื่อร่างกายของตัวเอง มันเป็นกระบวนการระยะยาว ซึ่งคุณต้องทำตั้งแต่วันนี้เพื่อให้เห็นผลในอนาคตครับ ฟุตบอลต้องใช้ร่างกายมากยิ่งขึ้น และคุณก็ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อม ตนมีเทรนเนอร์ส่วนตัวครับ รวมถึงนักกายภาพส่วนตัวด้วย และก็มีส่วนช่วยสนับสนุนตนด้วย พวกเขาติดต่อผมอยู่ตลอดเวลาในทุกๆวันครับ ก็เฟรานตอเรสมีโรนัลโดเป็นแบบอย่างในเรื่องการดูแลสุขภาพเลยครับ และนี่คือทั้งหมดที่เรามาฝากกันในวันนี้ครับ สุดท้ายนี้ฝากเว็บเดิมพันกีฬาเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ แอดไลน์ไปได้เลย แอท อัลฟา แปดแปด อินโฟ พิมพ์ แอด ตามด้วย อัลฟา ตัวใหญ่ แปดแปด และก็ info ตัวเล็กครับ หรืออีกวิธีหนึ่งง่ายๆเลยครับ ใต้คลิปนี้มีลิงก์อยู่กดเข้าไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ